ใช่ เอาครับ ดูผู้ชายเล่นฮูลาฮูปครับเพื่อนๆ นี่ครับมือใหม่หัดขับ เออ เอาอีก เอาอีก ป๋า เอาอีก <laughs> เอาให้ได้นะ เอาให้ได้นะ มือใหม่หัดขับครับ เอา โอ้ย เกือบได้ป๋า เกือบได้ เอาอีก เด้าดีๆ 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 <laughs> เอาอีกป๋า เอาอีก เอา
เด้าหน้าดิป๋า เด้าหน้าอย่างนี้ดิ
เออ เด้า เออ ต้องอย่างนั้น
เอียงนี้นะ
เอว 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 เออ เออ ใช่ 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 เอว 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 เอวมา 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 <laughs> เอวมา เอวมา เอาใหม่ เอามือใหม่ มือใหม่หัดขับ มือใหม่หัดขับครับ เอา เกือบ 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 เห็นไหม นี่ นี่ เด้า เออ เออ เห็นไหม ได้แล้ว ได้แล้ว เออ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เนี่ย มือใหม่หัดขับฮูลาฮูปครับ เห็นไหม เอวดี เอวดี เห็นไหม เอาป๋าใหม่ ป๋าใหม่ เด้าดีๆ ป๋า เด้าดีๆ เออ <laughs> เอาอีก เอาอีก <laughs> เด้า เด้า ป๋าเด้าแฮงๆ เด้าแฮงๆ โอ้ย ป๋าที่สุด